สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วรายการ หมีชาแนลทีวี วันนี้เรามาพบกับ เนี่ยงานนี้
Franchise
สนใจธุรกิจอะไรไหมครับท่านผู้ชม
เอ็กซ์โป
เกี่ยวกับสลัด สนใจไหม อ้าววันนี้อาม่าก็มาครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้อาม่าพามาเกี่ยวกับ
อาม่ามา
ธุรกิจอะไรครับเนี่ย Franchise
ใช่ถูกต้อง
อันนี้มีหลายอย่างเลยเนี่ย ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพิซซ่าแซนด์วิชอะไรเงี้ย น่าสนใจนะ น่ากินไหมครับท่านผู้ชม
น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
ใช่ ทำเหมือนของจริงเลยเนาะอันเนี้ย เหมือนไหม เหมือนของจริงเลยเนาะ
อืมเหมือนเป๊ะเลย
อ่ะ อันนี้เขาจะทำเป็นแบบจำลองมาให้ดูนะครับ ธุรกิจ ว่าเป็นธุรกิจอะไร อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับผง
ของนัวทั้งหลาย
ใช่ผงนัวทั้งหลาย ทั้งหลายทั้งหลาย อันนี้ก็จะเป็นชีส dip
สวย
ชีส dip
ไปทานข้าวฟรีนะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อรับน้ำเสือหรืออะไร
ชีส dip นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ที่เรา ไปกินในพวกร้านฟาสต์ฟู้ดกัน
สอบถามได้นะคะลูกค้า
อาหารเกี่ยวกับโรงแรมนะครับโต๊ะจีน
เชฟพาวเดอร์
โรงงานอุตสาหกรรม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันครับ นี่
ตรงเนี้ยเขามีแจก
อันนี้ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับค็อกเทล
ลองชิมได้นะครับ
ผลิตภัณฑ์พวกค็อกเทลครับเอามา
ไม่มีแอลกอฮอล์
มีไหมฮะไม่มีแอลกอฮอล์
อันนี้มีแอลกอฮอล์ส่วนถ้าส้มซ่า
อันนี้มี อ๋อฝั่งนู้นจะไม่มีนะครับ
ถ้ามันมีตะกอนเราก็แค่ขยำมันก่อน
อันนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์พวก
ถ้าเกิน ขึ้นไปอ่ะมันเยอะอย่าง
ส้มซ่านะครับผลิตภัณฑ์ใหม่
เพราะเราไม่ได้
4 ขวด200 บาท
พี่ลองชิมดูได้ไหมครับ
อ่ะอาม่าชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูนี้ ว่ารสชาติเป็นไงมั่ง
แก้วขายเลยนะ ชิมได้ครับ
รสชาติเป็นไงมั่ง
แวะชิมก่อน แวะชิมก่อน
อร่อยไหม
รสเข้มข้น
ซ่าไหม
ซ่าเปรี้ยว
โอ้อ๋อเปรี้ยวด้วย ถูกใจคอคนไทยไหม ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเก็บกับ รถไฟฟ้า นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รถไฟฟ้า มีทุกอย่างเลย ก็จะเป็นพวก ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกาแฟ เครื่องใช้ไฟฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นของใช้นะ ของใช้เกี่ยวกับ พวกที่ไปตั้งแคมปิ้งอะไรเงี้ยท่านผู้ชม เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
เขามาโชว์เขาไม่ขาย เขามาโชว์
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้มาขาย
เพื่อที่เขาจะเอาไป เป็นผลิตภัณฑ์ในการทำ Franchise ฮะ ธุรกิจเอาไปต่อยอด ก็มาโชว์นะครับไม่ได้ขายถูกต้องขายก็มีครับ กับโรงอย.ตรงนี้ น้ำแข็งอัตโนมัติ เครื่องเสียงเกี่ยวกับ อัตโนมัติ 24 ชั่วโมง เอาไปวางไว้ตามสถานที่ต่างๆคอนโดอะไรเงี้ย โกดัง ส่งข้ามสายด่วนโกดัง เกี่ยวกับลูกชิ้น อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ร้านนวดเนาะ ร้านนวด ครบวงจรเกี่ยวกับธุรกิจอาหาร
สวัสดีค่ะ
ของเราอะค่ะเป็นบริษัทไทยเอ็กซ์เพรสโกลบอลโลจิสติกอะค่ะ บริการหลักๆของเราเป็น
อยู่ตรงลาดหลุมแก้วป่ะ
อยู่นนทบุรีเส้น345
อ๋อ345ใช่ไหม
ใช่ของเราอะค่ะ จัดทำตัวธุรกิจขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าค่ะ ไปดูโรงงานจริงที่เมืองจีนด้วย ไปดู
อ๋อ
อ๋อ
สินค้าจริงที่เมืองจีน
อ๋อเกี่ยวกับกระเป๋าเดินทาง
ใช่วันนั้นนี่เราไปซื้อ3 ใบเนี่ย
ใช่ใช่
ของเราพาดูสินค้าทุกชนิดเลยค่ะ
โอเค
อ่าใช่ใช่ แล้วไม่แจกอะกระเป๋า
อืม อืม วางเอกสารครับ
ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับ ท่านผู้ชม แวะมานะครับ พาไปดูอะไรอีกครับอาม่า
เอามาใส่กระเป๋า
อันนี้จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เพิ่มกำไรเกี่ยวกับบัญชีก็มี อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ การค้าออนไลน์อันนี้ก็จะเป็นพวก ตู้วาง ระหว่างเทคโนโลยี ฉีดน้ำอ๋อ อันนี้สามารถเอาไปปรับเป็นรูปแบบหลายๆอย่างได้ ท่านผู้ชมสนใจก็เชิญนะครับ วันนี้เขามีใน เกี่ยวกับพวก สเปรย์ธรรมชาติ ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับท่านผู้ชม
เอาน้ำ ที่กรองไม่ได้สะอาดเอาเข้าไปเลยมันก็เลยมีค่าประกันลงเลย
เต้าหู้ปลา CK เคยได้ยินไหม
หยิบได้นะคะแจกฟรีค่ะลองชิมก่อนได้นะคะ
ครับขอบคุณครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ พวก น้ำ สกัด ผลไม้
ตรงนั้นน่ะเกี่ยวกับน้ำปลาแน่ๆเลย
พิธีกรเราซื้อไปแล้วไอ้ตัวเนี้ย
5บาทตอนนี้เหลือ15 บาทค่ะคุณพี่ ใช่ค่ะใส่ตัวนี้เลยสามารถใช้ทำแกงได้ด้วยใช้กินได้ด้วยค่ะ
น่าจะเป็นตัวนี้
ให้ผู้ชายลองชิมได้เลยค่ะวันนี้มีโปรโมชั่น
ทำน้ำแข็ง ใครที่เปิดชาบูอยู่ก็มา
หอยนางรมนะไว้นางรม
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ค่ะ แบรนด์นก
แล้วเวลาชอบแล้วสั่งได้ไหม
สั่งใน Shopee Lazada ได้เลยมีขาย
อ๋อ
ช่องเขาอยู่ Shopee
อันนี้อะไรครับ
นะครับ
ได้ค่ะสวัสดี
ซอส
ซอสหอยนางรมทะเลงาม
ซอสหอยนางรม อ๋อทะเลงาม
ได้ถ้าสนใจใช้ดีก็สั่งใน
หนึ่งคนหนึ่ง หมุนมีรางวัลหมดเลยค่ะ
Shopee หรือลาซาด้าหรือว่าในห้างร้านทั่วไปได้หมด
สั่ง Shopee
มีพัดลมมือถือเสื้อยืดกระเป๋า
อีกขวดหนึ่งเลย
ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านผู้ชมสนใจก็ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับสั่งได้เลย
สอง คน
ครับผม
มีรางวัลหมดเลย
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะย้ำว่าฟรีนะคะ
ครับ
ฟรีฟรีฟรีและฟรีเพียงแค่กดไลค์เพจให้เรานะคะหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งหมุนได้เลยค่ะพี่ฝากแชร์คนแรกให้หน่อยนะคะกดไลค์แล้วแชร์คนที่หนึ่งได้เลยค่ะ
ฟรีฟรีฟรี
ใช่
อันนี้คือผลิตภัณฑ์สั่งใต้ลิงก์เราได้เลยนะครับ อันนี้ตา เพนกวิน อันนี้ผมเคยซื้อเป็นประจำเลยยี่ห้อนี้ อันนี้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกาแฟแน่ๆ
เอ๊ะมีขายด้วย
สนใจประกอบ อาชีพเปิดร้านกาแฟได้นะ
ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งด้วยนะ
อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ ขนม โอ้โหอันนี้เขามิชลินด้วยนะ มิชลินตั้งแต่23 21 20นี่ไล่ลงมาเลยเปิดพิสดารด้วย เนี่ย
เนี่ยนะ
ใช่
ก็ถ่ายให้เขาดูดิ
มิชลินด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้จะอยู่ I 31D นะครับ แล้วก็ I 31E นะครับท่านผู้ชม มากันได้นะครับ
สนใจเป็นตัวแทนติดต่อ
นะครับเป็นวิลล่าครับ
ครับ อันนี้มีอะไรเสนอท่านผู้ชมบ้างครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นแนะนำร้านนะครับ ของเรานะครับมีทั้งหมด4สาขา
โอ้
ได้มีสาขาดั้งเดิมนะครับอยู่ที่พญาไทนะครับ ข้างโรงพยาบาลวิชัยยุทธ มีที่นนทบุรี2สาขานะครับมีเป็นโซนติดที่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
อ๋อ
นะครับเป็นร้านกินดื่มร้านชิลแล้วก็มีที่เชียงใหม่ด้วย
โอ้
อีกหนึ่งสาขานะครับ
อ่ะ
รวมถึงเรามีบริการนะครับเป็น catering นะครับเป็นบริการใหม่ของเรานะครับ รับจัดเลี้ยงบุฟเฟ่
ครับ
meal box snack box นะครับผม
อ่ะ
มาในงานเรามีแจก
มีอะไรแจกครับ
ส่วนลด
ส่วนลดด้วย
10%ใช่ครับสำหรับทานอาหารที่ร้านทุกสาขา
อ๋อครับ
ครับผมให้ในวันงานด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นรีบมานะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ถึง
10%ใช้ได้ทุกสาขาครับใช้ได้ถึงธันวาเลย
อ๋อครับ งานมีจัดถึงวันที่
งานที่นี่มีจัดวันที่7ถึงวันที่10ครับผม
7ถึงวันที่10นะครับท่านผู้ชมแวะเข้ามานะครับ ครับ
37วิลล่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ บ้าบิน มะพร้าวอ่อน
โกโก้มะพร้าวอ่อน
สนใจไหม สนใจทำธุรกิจไหม โกโก้ มะพร้าวอ่อน นี่ก็จะมีนี่ หลายไส้
สอบถามก่อนได้เลยนะคะ
นี่
พี่จ๋าบ้าบินมะพร้าวอ่อนร้อนๆเลย
นี่เขาก็จะทำอย่างนี้ออกมาร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ร้อนๆเลยนะพี่นะ ขึ้นเลย
ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงด้านหลังของบูธทั้งหมดนะฮะ น้ำมะพร้าวอ่อนล้วนๆสนใจมาก็ได้ อันนี้มะพร้าวพันธุ์ไทย แก้วละ25 บาทเท่านั้น เครื่องกรองน้ำก็มี
นี่ลูกชิ้นยอขายดี
ชิ้นยอ แป้งน้อย สนใจมาได้ ตรงนี้ก็จะมีธุรกิจโอ้มากมายเลยนี่กาแฟ10 บาทก็มีเป็นตู้ๆอ่ะท่านผู้ชม สร้างรายได้
ร้านนี้เนี่ย นายป๊อปคอร์
นายป๊อปคอร์น โอมิก เวลาเราไป โรงหนังนี่ก็แบบ
ตัวเดินวนกันนะครับผมขอบคุณมากครับพี่
เราก็ชอบซื้อเกี่ยวกับป๊อปคอร์นไปรับประทานกันเนาะ ท่านผู้ชมสนใจก็เนี่ยมาเชิญเดินดูกันได้ เนี่ยราคาเครื่องก็ไม่แพงอ่ะ เห็นไหม อยู่ที่ราคา 32,900 เอง
พอแล้ว เม็ดใหญ่เบ้อเร่อเลย
ใช่ใช่ ทำกำไรมหาศาลเลยอ่ะ
จ้ะ
สนใจก็เชิญนะครับ
ดี
ป้ายช่วยพูดแทนอ๋อเป็นร้านขายป้าย ร้านทำป้ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับท่านผู้ชม เราทำสวยมากเลย นะ สนใจเชิญนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ก็มีธุรกิจเกี่ยวกับทางทำป้ายนะครับท่านผู้ชม
โซนได้เลยค่ะเพราะตอนนี้นะคะเราออกแบบมาเพื่อธุรกิจใน
หมูกรอบ อ๋อพระเอกหนัง
ต่างๆรวมถึงผู้ประกอบการ SME ซึ่งคุณจะได้พบกับ RM Relationship Manager ที่มากประสบการณ์และความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจ
หลายมาก
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนการ
แต่อันนี้เขาทำป้ายครับ
กลยุทธ์รวมไปถึง
ป้ายทุกชนิดมาจำ500ต่อป้าย
กลุ่มเป้าหมายของคุณค่ะเราพร้อมเป็น partner ในการเติบโตไปกับธุรกิจของคุณอย่างใกล้ชิดถัดมานะคะหากท่านใดที่ต้องการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนขอต้อนรับทุกท่าน
นี่ก็จะนี้ก็จะเป็นพวกไข่ทองไอศครีม ชาไข่มุก จะเป็นพวก เกี่ยวกับ ฮอทดอกชีส
ชายองอัน
ที่ผมชอบกิน เขาให้ชิมฟรีนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมีพวก ไอศครีมต่างๆเครื่อง เป็น เกี่ยวกับขนม ก็จะมีธุรกิจซูชิด้วย
ลูกชิ้นระเบิดอยู่นี่
ใช่อันนี้ พวกเราชอบทานกันเนี่ย ซื้อกินกัน
ใจแอนลูกชิ้นระเบิด
ใช่อันนี้ขายดีมาก
นี่นะใจแอน
อร่อยด้วยใช่ วันนี้มีอวกาศมาด้วยครับ
มนุษย์อวกาศลงมาได้ไง
<laughs> กรอบนอก นี่ ปังก้อนทองอันนี้ธุรกิจข้าวมันไก่ มีหมูกรอบด้วย อันนี้เกี่ยวกับธุรกิจหวานเย็น
กลับบ้านดีกว่า
ธุรกิจหวานเย็น ท่านผู้ชมสนใจก็เชิญได้นะครับ มาติดต่อกันได้ อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ
เอครับ
กาแฟชากาแฟ
นู่นน่ะเขากำลังชงอยู่อ่ะ
นี่ท่านผู้ชมสนใจก็เชิญได้นี่ แค่เห็นก็น่าทานแล้วอ่ะท่านผู้ชม สามารถเปิดทำธุรกิจได้เลย นะครับอันนี้ ให้ท่านผู้ชมดูรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับมันฝรั่ง ท่านผู้ชมเห็นอะไรธุรกิจอะไรใหม่ๆไหมฮะ อันนี้อร่อยมากผมเคยไปทานที่ต่างประเทศอร่อยมากๆเลย นะครับสนใจติดต่อได้นะครับ มากันได้ ธุรกิจก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ ธุรกิจ Franchise ขาหมูก็มี ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ เอาไปประกอบธุรกิจได้
ให้กับวิทยากรของเรานะคะ ทุกท่านคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะวันนี้ขอขอบคุณมากนะคะ
อันนี้เขาบอกโคตรอร่อย เนี่ย
ที่เราสามารถนำไปปรับใช้
เป็นเขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่
เป็นแรงบันดาลใจให้นำไปพัฒนาธุรกิจ
ลูกชิ้นทอด20 บาท
พูดคุยเพิ่มเติมค่ะวันนี้ที่คุณเอ22นะคะ ดรนะคะจาก
ลูกชิ้น ระเบิดคงแตก
AI ไปใช้ในการพัฒนาธุรกิจขอเสียงปรบมืออีก
ถามพ่อค้าว่าขายดีไหม
เขาให้ตัก ขายดีไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เอาละ
อันนี้ทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็นบุฟเฟ่ครับ ตักเอง
ใช่กิจกรรมตักเองครับ
อ๋อตักเอง
ตักไม่อั้นเลยครับพี่วันนี้
ตักไม่อั้นเลยนะครับ
เท่าไหร่ก็ได้ครับพี่
อ้าวท่านผู้ชมเชิญได้เลยนะครับตักไม่อั้นนะครับอันนี้
เนี่ย20 บาท
ชื่อร้านซูโม่ ชื่อร้านซูโม่นะครับ อันนี้คือเมนูแนะนำของเขานะครับก็จะมีพวก ลูกชิ้นปลาระเบิด
การเล่นเกมวันนี้นะคะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดส้มแล้วก็ไส้กรอกค็อกเทล ปลาเส้นหือกล้วย
คือกล้วย
นี่เบอร์สนใจก็ติดต่อเบอร์นี้ด้วยนะครับ Franchise
ช่วงประมาณเมษายนแค่
เดี๋ยวผมขึ้นให้หน้าจอให้แล้วกัน
ที่มาแนะนำธุรกิจของเรา
20 บาท
20 บาท
ไปมาเมื่อวานไหมคะ
บุฟเฟ่ลูกชิ้นทอด ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด
มีอยู่แล้วนะคะ
ตักได้ไม่อั้นด้วย บอกตักได้ไม่อั้นนะ โอเคครับ
ใหญ่นะคะ หรือว่าจะเป็น นะคะวันนี้ค่ะคอมพีใจดีนะคะให้ของรางวัลกับเวทีกิจกรรมของเราสี่รางวัลค่ะ
สมุนไพร
เลยนะคะคอมพีค่ะโลโก้
สมุนไพรก็มีครับ
พื้นหลังเป็นสีอะไรคะ
อันนี้ก็เกี่ยวกับธุรกิจดับเพลิงก็มาครับ
พี่ท่านนี้น่าจะมาก่อนค่ะ
ไฟไหม้ก็นี่
สีเหลืองเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ โอ้ทำได้ไหมเนี่ย มาเลยค่ะอีก3 ชิ้นที่เหลือนะคะขออนุญาตไปไวๆเพื่อเป็นการ
สนใจก็ซื้อไปประจำบ้านกันได้นะครับ
save เวลาของเรานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ
ในงานเขาจะมีการจัดกิจกรรมด้วย
เรานะคะ
เต็มเลย
ชิ้นที่สองค่ะอยากจะถาม
นู่นน่ะ
ว่าคุณรู้จักคอกพิทดีแค่ไหน
เนี่ยในงานเขาจะมี
7 ถึง 10
7 ถึง 10
อย่างที่บอกไปค่ะว่ามีตัวแทนของคอกพิทเนี่ยเขาขึ้นมาคำถามถัดไป
ฮ7 ถึง 8 ลดล้างสต็อกด้วยเกี่ยวกับผม
เป็นศูนย์บริการ
เนี่ย
เส้นผมอ่ะ
ให้บริการอะไรอยู่
ผม อันนี้เช่า
เดี๋ยวนะ
พื้นที่เช่า
เอาไมค์มา
ร้านค้าปีกใน
ปาติก
หมายถึงว่าในปั๊มเนี้ย
ปั๊มน้ำมัน
เปลี่ยนไหน
ทำเลต้องจอง ตลาดสี่มุมเมืองก็มาเนี่ย
เหลือชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะ
ตลาดสี่มุมเมือง โลตัส
Location
ทำเลทอง แมคโคร จริงๆแล้วงานเนี้ยพิธีกรเราต้องมา
ค่ะเขาคุยด้วย
ครับ
ไม่สะดวกการมาเยี่ยมชม
ครับสวัสดีครับอันนี้เกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
เป็นบูธทำเลพื้นที่เช่าค่ะแมคโครโลตัส
สะกดอย่างไรคะภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
ใช่ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสทุกสาขาทั้งโลตัสที่เป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ต
เร็วมาก COCKPIT
อ๋อ
นะ
ถูกต้อง
มินิซูเปอร์
มินิซุปเปอร์
ใช่
ก็สามารถที่จะเช่าได้
ใช่มาดูพื้นที่ก่อนได้ดูทำเลค่ะ เรามีทำเลทองในส่วนของใจกลางเมือง หรือในใจกลางของจังหวัดเลยอยู่ในอำเภอเมืองเหมือนกันนะคะ ทั้งโลตัสและก็แมคโครเลยค่ะ
ใครก็มาได้เลย
ใช่มาปรึกษากันก่อนก็ได้ค่ะต่อสนใจทำเลไหนลงที่ไหนนะคะ ช่วงนี้แมคโครเปิดเยอะค่ะ เรา เปิดโอกาสให้นักร่วมลงทุนเนาะก็คือนักธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถเข้าร่วมลงทุนทำงานร่วมกับทางแมคโครด้วย
ครับสนใจติดต่อที่เบอร์
อันนี้สามารถติดต่อได้ที่แก๊กนะคะ ก็คือ 0656792498 ค่ะได้ทั่วประเทศเลย
ได้
ถ้าเกิดสนใจไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เช่าแมคโครนะคะ สาขาไหนทั่วประเทศตอนนี้เรามีทีมงานดูแลนะคะ อย่างมืออาชีพเลยค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
งานก็มีตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 สิงหาคมฮ78 อิมแพค เมืองทองธานีนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องมีประโยชน์แล้วก็สาระมั่งอะไรเนาะ นะครับสำหรับวันนี้รายการเราก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ
เที่ยวทั่วไทยทั่วโลก
โลกใช่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรายการธุรกิจ Franchise นะครับท่านผู้ชมสนใจก็แวะมาดูกันได้นะครับ 7 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 68 เอาละครับสำหรับวันนี้ใช่อย่าช้านะครับ
อย่าช้าอย่าช้า
โอกาสงามๆมาแล้วนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
รถกระหน่ำเลย
คนละหนำเซลเลย
จะทุกข์ก็พักใจ อย่าปล่อยความหวังให้มันหายไป เพราะยังมีฉันที่คอยยืนอยู่ใกล้ ตุ๊กตามีทีวีอยู่เคียงไหล
ตุ๊กตามีแค่ละแรงอยู่ตรงนี้คอยส่งใจคอยรักไม่เคยหนี ให้เธอยิ้มให้เธอมีวันที่ดีเพราะตุ๊กตามีทีวีอยู่เคียงเธอ